กำนัน
อ๋อ
กำนันสิเฮ็ดหยังจ้า
ฮะ
กำนันสิเฮ็ดหยัง
ลาบงัว
เอาลาบงัวจั่งใดคือมีครก
ฮู้จักกูก็ถามถามมาที่แตก ก็คือตำบักหุ่งตัวมีโคกไหม
เอาถามก็สิบ่ได้ติหรือจั่งใด
ถามเพื่อหยังฮู้จักกูถามให้หยัง
ป๊าดพี่น้องค่ะมาเบิ่งมาเบิ่งตำบักหุ่งสูตรกำนันแพใส่หยังลงไปแหน่แล้วนั่น
อย่าถาม พริก ต้องใส่บักพริกก่อนอันดับแรก
เอามาตำเทิงพี่พี่น้องเพิ่นบ่เห็น
มันดัง ไม่ไม่มันดังเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันดังไม่ทายพี่ว่าเป็นติ มันหนักทอโคกว่าโทรศัพท์มันไปถามจะรู้
อุ้ยท่านางตำบักหุ่งแม่พี่น้องแล้วเบิ่งแหน่ เพิ่นพองฟงออกหน่วยบักพริกนั่นน่ะ
โอ้ยเนาะ
แน่
จะได้การตำบักหุ่งเขาต้องตำบักพริกให้มันแหลกซะก่อน
เอาใส่เป็นหน่วยไปลงไปเลยยำไปเลยบ่ได้ติ
บ้าเลยเพราะมันกินกับสมปลาเนาะทางว่า คันบ่มีสากเขาก็ยำแล้วก็ค่ายยำแล้วก็ค่าย
โอ้ยเนาะ
แค่นั้น
กูอยากรู้อยู่ดอกว่าผู้ใดไปค้นพบบักพริกเป็นคนแรก
ไปยัง
จั่งรู้จักว่ามันเผ็ดแล้วเอามาใส่ตำบักหุ่งนี่แหม
เอา
แล้วผู้ใดไปเป็นผู้ไปเห็นบักหุ่งที่แรกเอามาฝานเป็นเส้นตำใส่บักพริก
บักฮุ้งนี่ตะกี้เขาเอิ้นเขา ก
เอาวิดีโอตามกัน Amazing แทนเนี่ย
็เขาสิเอิ้นบักฮุ้ง ก็เขาจะบอกฮุ้งยามมื้อคืน
ถ่ายวิดีโอชนกันแล้วบัดนี้ช่องนางเอกพราวก็ฮอดพันซับแล้วพี่น้องดีใจนำเด้อนางเอกพราว
ยังนี่จ้า มาอยู่ดีกินแซ่บเลยค่ะ
อย่ามาโทษกันเอือด
เฮาเว้าก็บ่เว้านำเด้
สวัสดีค่ะ
ช่องนางเอกพราวนภาพร
สวัสดีค่ะ
ฮอดพันซับแล้วพี่น้องดีใจนำเด้อค่ะ ช่องพราวนภาพรพี่น้องเข้าไปกดติดตามได้เด้อค่ะ
ค่ะฝาก ฝากกดไลค์ฝากติดตาม ฝากกดปักตะไคร่น้ำเด้อจ้าเด้อ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
อันนี้ช่องนุแพ้สารแหน่ชาแนลค่ะได้จักคนแล้วแพ้
อันนี้ สามพันห้า
ปาดข้าวเดียวน่ะ
อืมอาทิตย์หนึ่ง
ช่องนางเอกพราวก็ได้พันกว่าแล้วพี่น้อง
อันนี้ส่องแพ้นะผ้าพัน
แพ้นะพาบ้าน
ผู้แข่งเผานะผ้าพัน
ตามไม่ยังนี่นะโอ้ยเนาะ
โอ้ยพองเลียกินดิเดี๋ยวนี้
ให้โยกินแล้วบ่
เฮ้ย แซ่บเนาะ เอาปลาแดกไปแย่น้องใหญ่ตัวนี้ไหม
ปลาแดกผู้ใดจังวาจั่งซั้น
ไม่ไงดอกเหมย
โอ้ยไปเอื้อนเราไปทั่วทิพย์เนาะ
เอาเราน้มใหญ่เนาะเอิ้น
แม่ใหญ่จังไดเดี๋ยวนี้
ไม่ไงน้มใหญ่ตัวเฮงไหน
เอิญจะเสียเบิดเลยไม่ใหญ่วัน
โอ้ยแซ่บแต่ปะ
บ่เสียไปเนาะกินทั้งเฮ็ดทั้งทั่ว
อย่าไปหาเอื้อนแม่ใหญ่ ปลาแดกดอกเหมยพะนะพี่น้อง
ใส่หลายนัวหลายใส่หน่อยนัวหน่อย
โฆษณาปลาแดกให้สาวดอกเหมยพร้อม
ดอกเหมยเพญนภา
ถ่ายครบนั่นน่ะบ่ถ่ายถ่ายเอา
คัน โอ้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 แพ้แพ้แพ้กูสิเอาคลิปไปอัพอย่าใส่หลายหลาย
ไม่อยาก เอา
กูว่ามี
จะไปกินน้ำเขาตัวเดี๋ยวนี้ไหม ไม่ยากแต่เดี๋ยวนี้
เอาเบิ่งเบิ่ง
ใส่มาใส่ก็ยากมันกระดอกกระเดียแท้
เอาถ่ายวิดีโอกับทั้งถ่ายทั้งถ่ายกันเบิ่งพี่น้อง
ปานมาได้กินน้ำเขาแท้ ใส่หลายบ่บักฮุง
สองคนนี่บ่
กินหลายบ่
ก็แล้วแต่มึงล่ะมึงกินแหม
ถึงกัน
แน่ เจ้าก็ว่าเจ้าสิกินสัน
เห็นด่ากันทุกคลิปเลย
เบิ่งดูใส่บักเขือเทศไปนั่น
ได้แล้ว
คนนั่งตาม แม่ไป
บ่ถนัดแม่ใส่นี่ โอ้ยเนาะโคกระได
ทำกัน
เป็นหอมหอม
ทางนั้นนางเอกเผากะทายค่ะพี่น้องคะนี่คือความสุขของแม่ใหญ่ไฝนะคะเมื่อใดได้ถ่ายคลิปก็จะมีความสุขหลายหลาย
มึงจะ
ป๊าดสีสันสดใสค่ะฉ่ำเลย เอาเพียงคือสีด
สีผงชูรสออก
มันจะรถบ่แตก มันแซ่บเด้อ แซ่บอยู่
แซ่บแซ่บไป
แซ่บ
กันแซ่บแล้วก็ขวดขวดออกมาโชว์พี่น้องเพิ่นเบิ่งดูนี่
แมลงได้อะไรกินแรงคะต้มปลาแน่นอน
ต้มปลาก็มีเด้ ต้มปลาต้มแล้วแล้ว
ต้มปลาเป็นอาหารของครัวนามวิหค พี่น้องคันคันส้มตำคันมีน้ำฉ่ำๆมันสิแซ่บเด้ถือว่าถือว่าตำแซ่บ โอ้ย
ต้มปลาแม่หอย ก็ไปซีเมืองตอนหนึ่งเจ็บท้องมาท่านเศร้าอยู่
เอาเป็นหยังคือจะเจ็บท้องหาเว้าบาปแม่หลายแม่เฮ็ดสู่กินนั่น
แซ่บ
แพรการันตีใช่ไหม
เยี่ยมค่ะ กันตำมาแซ่บแพ้มาตำ เนี่ยกระซัง บักฮุ้งเจ้าสิซื้อหน่วยได้เป็นร้อยกระซังบักเจียแก่ซื้อมาโลละพันกระซังประเด็กแซ่บประเด็กกระซังคันบ่มีผงชูรสแพ้บ่ตำ
อันนี้สิเป็นกล้องเขาของญา
บอกไว้เลย